สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ เป็นข่าวที่ จะบอกว่าเกินคาดก็ไม่เกินคาดนะ <laughs> แต่ว่าก็เป็นข่าวที่แบบว่าเฮ้ย มันดิวไกลซะเหลือเกินนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขมรตอนนี้ดิวน้ำมันกับต่างประเทศได้แล้วนะครับ ก็คือจะไม่พึ่งพาไทยแล้วแหละ คือจริงๆเขาก็ไม่ได้พึ่งพาไทยมาตั้งน่าจะเป็นเวลาสองเดือนหรือสามเดือนแล้วนะครับ หลังจากที่ก่อนมีการปะทะคือในเรื่องของการปิดด่านนะครับ ปิดประเทศของทางไทย แล้วก็ทางเขมรก็ทำการตัดเชื้อเพลิง ตัดไฟฟ้า ตัดน้ำ ตัดไฟ ตัดอินเทอร์เน็ต ตัดเชื้อเพลิงต่างๆ ออกจากประเทศไทยแล้วเรียบร้อย หลังจากที่ไทยเราขู่ว่าจะตัดเขา เขาก็ตัดเราซะอย่างนั้นนะครับ ผลปรากฏว่าผ่านมาเป็นเวลา สองถึงสาม เดือน ก็เขมรสามารถที่จะดิวเอาน้ำมันนะครับจากประเทศฝรั่งเศสได้แล้วเรียบร้อย โดยข่าวนี้เนี่ยผมได้มาจากสื่อของ พี เอ็น เอ็น ของทางเขมรเองที่นำเสนอเรื่องนี้เอาไว้นะครับ ซึ่งในเนื้อข่าวเนี่ยเขาได้กล่าวถึงว่าประธานบริษัทน้ำมัน Total Energy ของฝรั่งเศสนะครับได้ยืนยันว่าบริษัทมีความสามารถเพียงพอในการที่จะจัดหาน้ำมันให้กับทางกัมพูชาตามความต้องการ และพร้อมที่จะขยายการลงทุนในตลาดน้ำมันก๊าซแล้วก็พลังงานหมุนเวียนในกัมพูชาอีกด้วยนะ โอ้โห เรื่องนี้นะมีความน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่า กัมพูชาตกลงก็ไปพึ่งฝรั่งเศสซึ่งเป็นพ่อของมันเนี่ยนะ <laughs> รู้สึกจะย้ำเหลือเกิน จะขยี้เหลือเกินกับเรื่องนี้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยผมมองว่ามันอยู่ห่างไกลจากกัมพูชามากๆนะครับ ฝรั่งเศสอยู่ประเทศทางตะวันตกเนาะ กัมพูชาอยู่ทางตะวันออก ทำไมกัมพูชาไม่ดิวน้ำมันกับ เวียดนาม มาเลเซีย หรือว่าสิงคโปร์นะครับ เออ เป็นที่น่าสงสัยมากๆ ปรากฏว่าก็ไปดิวน้ำมันกับฝรั่งเศส แล้วฝรั่งเศสก็ยินดีที่จะตอบสนองความต้องการนั้นก็คือสามารถที่จะส่งน้ำมันให้แบบไม่อั้นและมองว่ามีศักยภาพและความสามารถพอที่จะหาน้ำมันมาให้กับทางกัมพูชาได้ใช้หรือซื้อได้อย่างตามความต้องการแน่นอน ในการหารือระหว่างนายแก้วรัตนะนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเหมืองแร่และพลังงานกับนายเมเมตเซเลโปกูนะครับ รองประธานบริษัท Total Energy เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้า ห้าร้อยยี่สิบห้า ที่ผ่านมาในเซเลโปกูนะครับได้ยืนยันว่า Total Energy เนี่ยมีศักยภาพเพียงพอที่จะจัดหาน้ำมันให้กับทางกัมพูชาได้ตามความต้องการ แล้วก็บริษัทยังมีแผนที่จะขยายการลงทุนในตลาดน้ำมันของกัมพูชาอีกด้วย เอ๊ะแผนการขยายตลาดน้ำมันในกัมพูชาเนี่ยจะทำยังไงบ้างเนาะเออเราก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะครับ นอกจากที่จะส่งน้ำมันมาให้เนี่ยหมายถึงว่าจะมาลงทุนตั้งโรงกลั่นน้ำมันหรืออย่างไร หรือว่าเป็นศูนย์กลางในการกระจายน้ำมันจากฝรั่งเศสไปยังตัวภูมิภาคอาเซียนหรืออย่างไรนะครับ เพราะว่าตลาดในอาเซียนเราเนี่ยสิงคโปร์เขาครองอยู่นะเขาเป็นผู้จัดจ่ายน้ำมันเอ่อเป็นรายใหญ่ของในภูมิภาคเอเชียและอาเซียนเนี่ยเดี๋ยวทางฝรั่งเศสเนี่ยจะมาลงทุนในเรื่องของบริษัทน้ำมันอย่างไรนะครับนายเซเลโปกูระบุว่าหลังจากที่กัมพูชาหยุดนำเข้าน้ำมันแล้วก็ก๊าซจากประเทศไทยตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า เนื่องจากความขัดแย้งบริเวณชายแดนแล้วก็การข่มขู่จากไทยว่าจะหยุดขายน้ำมันให้กัมพูชาได้แสดงท่าทีชัดเจนว่าจะขยายการลงทุนในตลาดน้ำมันก๊าซและพลังงานหมุนเวียนในประเทศ Total Energy นะครับเป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่ลงทุนในธุรกิจจัดหาน้ำมันเชื้อเพลิงในกัมพูชามาเป็นระยะเวลาหลายปี เอาเหรอ นี่เคยอยู่ในกัมพูชาหมายถึงว่าได้มาลงทุนในกัมพูชาอยู่แล้วเนี่ยเหรอ และมีสถานีบริการน้ำมันจำนวนมากทั้งที่ในกรุงพนมเปญแล้วก็จังหวัดต่างๆ กระทรวงเหมืองแร่และก็พลังงานของกัมพูชาเคยประกาศว่าประเทศมีความสามารถเพียงพอที่จะจัดหาน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซธรรมชาติเพื่อสนองความต้องการภายในประเทศได้อย่างเพียงพอ ส่วนสมเด็จมหาบวรธิบดีฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชานะครับได้เขียนข้อความบนโซเชียลมีเดียอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า เพื่อประกาศระงับนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็ก๊าซธรรมชาติจากประเทศไทย หลังจากที่ฝ่ายไทยก่อเหตุการณ์ความไม่สงบอย่างต่อเนื่องบริเวณชายแดนทั้งนี้บริษัทจัดจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับในกัมพูชามีศักยภาพเพียงพอที่จะนำเข้าน้ำมันแล้วก็ก๊าซจากแหล่งอื่นเพื่อรองรับความต้องการในประเทศ อันนี้เป็นข่าวของทางเขมรที่เขาลงเอาไว้นะ ไออีฮุนมาเน็ตเนี่ยนะครับได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการที่จะงดนำเข้าน้ำมันวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาจากไทยนะครับ จากที่ไทยเราขู่อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็สร้างความไม่สงบตามแนวชายแดนมาโดยตลอดนั้น อันนี้มันพูดถึงอย่างนี้นะ รายงานจากกรมศุลกากรแล้วก็สรรพสามิตของทางกัมพูชาได้แสดงให้เห็นว่าในช่วง ห้า เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบห้า กัมพูชาได้จ่าย เงินไปกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็น้ำมันดีเซลสำหรับในการใช้ในประเทศซึ่งลดลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันในปี สองพันยี่สิบสี่ และในปี สอง พันยี่สิบสี่ นั้นกัมพูชาได้ใช้จ่ายไปกว่า สองจุดหกเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐในการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็น้ำมันดีเซลเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งอยู่ที่ สองจุดสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ อันนี้หมายความว่าอะไร เออ อันนี้ไม่ยอมบอกนะว่ามันหมายความว่า อ่า จากปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ที่ว่ามีการดึง เขาเรียกอะไร มีการจ่ายค่าน้ำมันเพิ่มขึ้นเนี่ย เป็นเพราะว่าซื้อมาจากไทยเหรอ มันก็เลยเยอะหรือยังไง เออ รายละเอียดไม่ได้บอกอย่างชัดเจนนะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับก็โดยสรุปว่าตอนณเวลานี้นะครับ เขมรได้มีการสั่งน้ำมันนะครับจากฝรั่งเศสมาใช้แล้วนะครับ แล้วก็ดีลกันแล้วเรียบร้อย แล้วฝรั่งเศสก็รับปากว่าการที่จะขนส่งน้ำมันจากทางฝรั่งเศสมาจนถึงกัมพูชาเนี่ยสามารถส่งได้อย่างเพียงพอตามความต้องการของกัมพูชาที่ใช้งานนะ ผมว่ากัมพูชามันก็ไม่ได้ใช้เยอะอะไรหรอกนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาดูอีกว่ามันจะแพงมากกว่าที่ไทยส่งให้หรือเปล่า มันเคยรับจากประเทศไทยไปนะ ประมาณนึงนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าราคามันตกเท่าไหร่อะไรไง แต่ว่าเวลาที่ขายปลีกอยู่ในประเทศเขมรเนี่ย ค่อนข้างราคาแพงพอๆกับประเทศไทยเลยนะครับ ราคาก็ไม่ได้ถูกเพราะว่าเนื่องจากว่า อ่า ราคามันก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ทีเนี้ย พอจากฝรั่งเศสเนี่ยมันการเดินทางมันไกลขนส่งไกลมากยิ่งขึ้น ก็อาจจะทำให้มีมีโอกาสที่จะแพงขึ้นหรือเปล่า แล้วนอกจากนี้นะครับฝรั่งเศสเองเนี่ยก็เล็งเห็นว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่น่าลงทุนในเรื่องของการลงทุนธุรกิจน้ำมันนะครับอ่าผมก็ไม่รู้หรอกว่าคำว่าธุรกิจน้ำมันเนี่ยมันบ่งบอกถึงอะไรบ้างนะเพื่อนๆทราบก็สามารถที่จะบอกได้นะครับว่าอาจจะสร้างโรงกลั่นไหมคืออาจจะส่งน้ำมันดิบมาแล้วก็มากลั่นในกัมพูชาแล้วแล้วขายให้กับคนกัมพูชาหรือเปล่าหรือว่า อ่ามีการลงธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวกับน้ำมันทำน้ำมันเครื่องอาจจะทำน้ำมันหล่อลื่นหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าไม่ได้มีข้อมูลข่าวสารอะไรที่เกี่ยวกับธุรกิจน้ำมันมากนักนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่พอทราบนะครับก็อาจสามารถแสดงความคิดเห็นมาได้ภายใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ผมแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยได้รับรู้รับทราบหน่อยกันแล้วกันสำหรับเรื่องนี้นะครับเอาล่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างอยากให้เพื่อนๆนั้นแสดงความคิดเห็นกันมาในช่องคอมเมนต์เยอะๆหน่อยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ